ทำไมทำกับน้องอย่างนี้ ทำไมทำกับเมียอย่างนี้
นี่คุณแสงอัคคี ผมบอกคุณกี่ครั้งกี่หนแล้ว ผมมีเมียมีลูกแล้วด้วย คุณลักพาตัวผมมาอย่างนี้มันใช้ได้ที่ไหนอะ ปล่อยตัวผมไปเถอะ
ฉันไม่ปล่อย ฉันไม่ปล่อย ฉันรักฟ้าชาย ฉันชอบฟ้าชาย
ผู้หญิงหน้าไม่อาย อยากได้สามีชาวบ้านลักพาตัวมานี่มันแย่มาก เหี้ยที่สุดเลย ได้เรื่องเลยทีนี้ บุษบาเมียผมถามมาแล้วคุณเดือดร้อนนะ ผมจะบอกให้
บุษบาถามมาก็ดีสิ
ดียังไงอะ
ฉันให้ขอพี่บุษบาเป็นเมียพระองค์อีกสักคนหนึ่ง
อ๋อ มาได้ไหมนี่แสงอัคคี ขอผัวเพื่อนเย็ดแม่ มันจะมันขอยาสูบขอใบจากเถอะ เออ ใช่ไหมเปียก
ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ มึงไอ้เย็ดแม่ไปลักขีดไฟเขาเจ้าของเหล็กไฟมาแล้วได้ตาย เจ้าของขีดไฟมาไม่พรือ ใหญ่เจ้าของไฟมานี่ แห่งเดียนไม่ใช่เปียก ตั้งเจ้าของไฟ เจ้าของขีดไฟ ทีนี้แล้วได้ปลึบปลึบปลึบแล้ว
ฟ้าชาย ฟ้าชายอยู่ที่ไหน
ฮะ เสียงนี้เสียงบุษบานี่นะ บุษบา พี่อยู่ในถ้ำอะ บุษบาช่วยพี่ด้วย
อย่าเข้ามานะ โอเคนะนั่นบุษบา เธอเข้ามาจนพบพัก ฟ้าชาย ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวพี่จะบอกบุษบา
ก็นั่นบุษบาเข้ามาจนพบพักตร์ ถามทรงศักดิ์ว่าหญิงนี้เธอมาจากที่ไหน พาผัวกูอยู่นี่เพื่ออะไร โปรดนาใหญ่อธิบาย มิฉะนั้นกูตบมึงตายเลย
โอ้ หรอย คนนี้แหละหรอย มาแล้วเมียมาโรนูจีมาตั้งลมตั้งฝนแล้ว
ฟ้าชายนี่พันพรือนี่ เราตามหาเลยว่าเติ้นใครลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่พันพรือ ก็เลยมาเย็ดอยู่ไอ้นี่
เอ้า หรอยเมียมึงจังเสียแล้ว บุษบาไม่ใช่ดังนั้น
ไหนพันพรือเติ้นเล่ามาแล คนชายมันพันนี้ ปากหวานหวาน เวลาอยู่กับเราก็เลยมาได้เมียน้อยอยู่นี่ ถ้ามาจากโดดนะ มาได้เมียน้อยที่งานนครนะ พอได้เติ้นบอกที่กันแล้ว
บุษบา เธอเข้าใจผิดแล้ว ผู้หญิงคนนี้ลักพาตัวพี่มา
เป็นความจริง
เป็นความจริง
หันสาบานไหม
สาบานที่ไหนก็ได้
ว่าพรืออีเสื้อแดง ไอ้ไหนมึงไอ้เสื้อเหลือง
อีเสื้อแดงเสื้อเหลืองกันแล้ว ควายนู้นจนตีเลย ควายนี่วีระ
หรอยกันมึงนายเจ้านายเหยียดผมเดี๋ยวผัวเพื่อนมา ใครบอก ผู้ชายคนนั้นเป็นผัวกู เรารักกันมาก หรอยกันตอนนี้ กูรักกันมากนี่เราท้องกับแก 3 เดือนแล้วนี่ 3 เดือนแล้ว เราท้อง 3 เดือนแล้ว ขี้เต็ด ขี้เต็ เต็ด ขี้เต็ด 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 ขี้เต็ด
แล้วซอยอะเปียก
เย็ดแม่มพามา 3 วัน เต็ดว่าท้อง 3 เดือน มึงอย่าแหลงขี้เท็จปานนั้นนี่แจ้งอะขี้ เออ เย็ดแม่มนอนกินควันหมดอะ